เราจะไปหาอยู่หากินแล้วก็เฒ่าแล้วเนาะ คันสิเว้าเนาะ เราก็ไปหาบ่ได้แล้ว เราก็หาแต่อยู่ตลาดน่ะพี่น้อง
กินนั่นแหละคนเฮา
หนึ่งเฮาบ่มีไฮ่มีนาคือเขาเจ้านำนี่ล่ะพี่น้อง สิเว้าอีหลีก็ได้ ถ้ามีไฮ่มีนาตะกร้านี่ว่าได้ไปเล่นได้ไปหาเฮ็ดกินเนาะ อันนี้มันบ่มีอะไรต้องซื้อ
สุกก็บ่ดีแล้ว
ข้อยมีอัน 3 ไร่กว่า เมียสุดรักของข้อยก็เอาของข้อยไปขาย ข้อยมีที่ดินอยู่งานกว่าเฮ็ดเฮือน ก็เอาของข้อยไปขาย <laughs> สรุปแล้วมันขายข้อยจนหมด พี่น้องบ่รู้จัก นาพ่อให้ข้อย 3 ไร่กับ 3 งานพุ้นเด้ บ่แม่น 3 ไร่ซื่อๆ ที่ดินก็งานหนึ่ง เออ ขายมาก่อนแล้วนะ ลงทุนก่อน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก่อน อยู่ไสอันนี้ มันอยู่ไส
ถืกเลขมื้อนี้แหละ ว่าคืนให้เว้าดูหลาย
นาแม่ทองข้อยก็เลย